เป็นไงบ้าง
ไอติมชาเขียว อืม สิบเจ็ดองศานะครับ ก็คือกำลังดีมากนะครับ อุตส่าห์นั่งรถบัสขึ้นมาจากตรงตะกี้นี้นี้นะครับ ก็เพื่อมา
ไงเห็นไหม
โฮ เดินไปกินโมโม่ เดินไปกินโมโม่ อร่อยมากจริงๆครับ สวัสดีเป็นวันที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะเดินทางไปที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ ก็นั่งรถไฟ เอ่อ Limited Express นะครับ รอบแปดโมงครึ่งเดินทางไปนะครับ และตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่หน่อยๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเอ่อรถไฟนะครับ ก็เลยมาหากาแฟดื่มนะครับ ร้านกาแฟ แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอะไรไอ้เก่ง
สลัด
แล้วเนี่ยครับ
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง
อืม
และนี่ก็เป็น
ขนมปัง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่ารถไฟ Limited Express ที่เราพูดถึงมันคือยังไงบ้างนะครับเจอกัน ขึ้นรถไฟ Limited Express กันนะครับ ก็มันจะเป็นรอบๆอะครับ อันนี้ก็คือเป็นรอบตอนเวลาประมาณแบบสามโมงเอ้ยแปดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ ticket จะเป็นแบบนี้
หมายเลขอะไรครับ
ご乗車ありがとうございます。この列車ははちじさんじゅっぷん発、
อ่ะสัมภาษณ์หน่อย อันนี้เรานั่งไปไหนยังไงบ้างนะ
急開始なな号甲府行き、富士回遊なな号河口湖行きです。
ขยับเข้ามาใกล้ๆคือตอนนี้เรากำลังจะไปฟูจิ ซึ่งเราจะนั่งรถ
途中の大月にて切り離し作業を行います。前寄りのじゅうに号車からよん号車が開示なな号甲府行きです。
ไฟฟ้า Limited Express ขึ้นที่ ชินจูกุเนาะเวลามาสถานี ชินจูกุให้สังเกต ตรงพื้นนะครับ มันจะมีสายที่เป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ เขาเรียกว่า
後ろよりさん号車からいち号車が富士回遊なな号河口湖行きです。
ฟูจิ Execution หรือว่าฟูจิ Express นั่นแหละ Limited Express เนี่ย ticket มันก็จะประมาณนี้
全車指定席の特急列車です。
อืม
号車
ต้องสังเกต
อืม
番号、座席番号を確かめの上、
พื้นดีๆ ไม่งั้นก็คืองง
อืมแล้วก็อันนี้ก็คือเรากำลังเดินทางไปภูภูเขาไฟฟูจิกันเนาะใช้ระยะเวลาอยู่บนนี้นานแค่ไหน
決められましたお座席をご利用ください。
ประมาณชั่วโมง
อืม อ่า แล้วเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีนึงนะครับที่ภูเขาไฟฟูจินู่นเลยครับ
本日特急富士回遊号につきましては、
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับ สถานีอะไรนะ
คาวากุจิโกะ station
คาวากุจิโกะ station นะครับ โดยรถไฟคันนี้นะครับ ก็นั่งมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะครับ อือหือ อากาศที่นี่เธอลองดูซิว่าประมาณกี่องศา
สิบเจ็ดป่ะ
สิบเจ็ด กำลังดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหนาวมากก็คือจะมีเสื้ออีกอันหนึ่งนะครับ โดยรวมๆแล้วคือโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับว่าบรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ทารา ว่าไงครับ ว่าไงครับ อ๋อถ่ายรูปโอเคโอเคโอเค ถ่ายรูปกับรถไฟ บ้านเมืองของเขานะครับทุกคนคาวากุจิโกะครับคาวากุจิโกะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้เอ่อเปิดในแอป Weather ดูอะครับก็คือ สิบเจ็ด องศานะครับก็คือกำลังดีมากนะครับ กำลังดีมากจริงๆ สิบเจ็ด องศานะครับ กำลังเดินไปกินข้าวนะครับตอนนี้ครับ
เทมปุระ
ร้านไหนเก่งทำการบ้านมาแล้วใช่ไหม
นี่ไง นี่ไงมาดูเมนูก่อน
อุ้ยเต็มปุลือ อันนี้ก็คือจะเป็นร้านที่เรากินกันนะครับวันนี้นะครับใช่ไหม กำลังเลือกเมนูอาหารก่อนครับว่าจะกินอะไรครับสรุป ก็กินร้านนี้แหละครับชื่อร้านว่าอะไรอ่ะ ทูทูทู ดูไหมดูดูไหมตรงไหน
บาร์ไหมหรือว่าตรงนั้น
นู่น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  อืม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 
English? Okay. I guess.
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสั่งอาหารสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆสั่งอาหารแป๊บหนึ่งครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือกำลังจะเลือกเป็นเมนูนะครับที่อยากกินก็คืออันแรกก็คือเป็นนี้ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืมไหนไหนขอเพื่อนดูหน่อย
ใช่
โอเค อืม
สำหรับ สองถึงสาม ท่านครับก็โอเคครับ
อืม โอเคเอามาหนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่เราสั่งไปวันนี้นะครับก็คือจะมีไก่นะครับแล้วก็เป็นกุ้งเทมปุระรวมครับส่วนอันนี้ครับมันจะเป็นเหมือนกับฟูจิซัง เทมปุระด้งนะครับก็คือจะเป็นสำหรับแบบ สองถึงสาม ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มชิมกันเลยนะครับขอเริ่มต้นจากมิโซะก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรสำหรับที่ทางร้านเขา mix มาให้แล้วนะครับปรุงมาให้แล้วนะครับ เหมือนบ้านเราครับ อ่ะถัดมาครับจะเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่นะครับก็จิ้มกับซอสไปเลยครับ
ระวังร้อนนะ
อืม feel แบบไก่ทอดนะครับแล้วก็ข้าวคำหนึ่งอย่างนี้ครับ อืม อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ อืม อร่อยทุกคน แค่ผ่านเลย เดี๋ยวขอชิมอันนี้ให้ดูนะครับกุ้ง ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นซอสพิเศษนะครับ เป็นซอสเหมือนอารมณ์แบบซอสเทอริยากิหรือซอสอะไรก็ไม่รู้อะครับ ก็ให้ฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ อืม
ต้องลองกินข้าวมันด้วย
คนละรสชาติกันครับ คนละรสชาติกันครับ แล้วตรงข้าวที่มันมีซอส อืม อันนี้อร่อยกว่าเยอะมาก เพราะว่าด้วยซอสมันเอ่ยใดๆนะครับ ให้ผ่านไปแล้วนะ
อิ่มแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถบัสอยู่เวลาอีกสามชั่วโมงเราต้องกลับมาที่นี่เพื่อกลับไป
โอเค โอเค
โตเกียวแล้วนะ
ระหว่างทางมันก็จะแบบผ่านพวกทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยครับ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นไม่ไหว สวย อะไรอย่างเงี้ย อ่าโอเค มีใครอยากเห็นปาร์คสวนดอกไม้หรือยังครับ อุตส่าห์นั่งรถบัสขึ้นมาจากตรงตะกี้นี้นี้นะครับ ก็เพื่อมา
นั่นไงเห็นไหม
โฮ
สีแดง
อายาอยากกินไอติม อยากกินชาเขียว เหมือนต้นไม้มัน มันไม่ได้รับการดูแลป่ะ <laughs> มันตายป่ะครับเนี่ย
ต้นไม้ตาย
นี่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 
อันนี้มันหญ้าไม่ใช่หรอ ต้นไม้คือตรงนี้ นี่นี่เรามาถ่ายตรงนี้กันมาเร็ว
อ่ะทุกคน นี่คือต้นอะไรใครรู้บอกหน่อย ไม่รู้เลย เนี่ย ต้นไม้ตายป่ะครับเนี่ย นี่อ่ะ
อันนั้นหญ้า
โอ้ เราอุตส่าห์นั่งรถมา เอ่อ ไกลหลายชั่วโมงนะครับ เพื่อมาดูสิ่งนี้เนี่ยครับ เอาเดินไปครับผม เอาเดินไปครับ เดินไปครับ อ๋อ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้สีแดงไงเธอ อยากถ่ายเลยอ่ะ อยากถ่ายคู่เลยอ่ะ มันดูเป็นฟีลแบบคู่รักสุดๆเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกไม้ที่ว่าเขาว่าสวยกันนะครับ เขานี่คือใคร ก็ทั่วๆไปอะครับ เขานี่คือผู้คนทั่วๆไป นี่เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรไม่รู้สีแดงๆครับ โอ้ เชิญเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดในมือถือต่อแล้วครับ เราต้องถ่ายภาพเดี่ยวบ้างครับ เจอกันใหม่ทุกคน ให้ดูโดยรวมอีกรอบนึงนะครับ จริงๆเราขึ้นมาเราต้องเห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ว่าไม่มีเลยครับ เพราะว่าหมอกบังนะครับ เพราะว่าหมอกบังนะครับทุกคน จะได้อยู่เหมือนกัน คนเยอะอยู่นะครับทุกคน ก็จะเป็นเหมือนกับแบบพวก souvenir ต่างๆนะครับ เยอะไปหมดเลยครับ ตอนนี้ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับเนี่ย เป็นแบบ feel souvenir อะไรอย่างเงี้ยครับ ผู้คนจะเยอะนิดนึงครับ ซื้อกินเลยปะอันนี้คืออะไรหนูทำการบ้านมาเขาบอกว่าอร่อยอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเป็น feel แบบทาร์ตไข่ปะ
เหมือนทานไข่ปะ
luxury เนี่ยชีสทาร์ตถูกแล้วครับ
รอเราจะกินหรอ แต่เราก็คุมอยู่ตั้งหลายวันอะ
มันควรจะเป็นของฝากอะแต่ถ้าเราอยากกินเราก็กินได้ครับ
ใช่ไหม ของฝากเหรอให้ใครอะ ให้มามีไหม
ไม่รู้ครับ เป็นเหมือนกับองุ่นเคลือบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกเกดครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นองุ่นแบบเม็ดเม็ดโตๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่ถุงหรือเป็นเจลลี่หรือ something อะไรอย่างเงี้ยครับ อุ้ย ตรงนี้ก็สวยนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขอซื้อไอเนี่ยครับ Oishi Park Cafe นะครับ ก็ไอติมนิดนึงครับ อ่ะล้วงครับล้วงล้วงล้วง
เอาอันเดียวกินด้วยกันได้ปะ
ได้เลย
อ่า number seven
อ่ะเราสั่งไอติมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอไอติมแป๊บหนึ่งนะครับผม
เป็นไงบ้าง
ไอติมชาเขียว
อืม
ก็เขียวจริง
เหมือนมันผสมถั่วปะ
อายุย
คือจริงๆแล้วอะ
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นวิว ภูเขาไฟฟูจิ
อืม
อืมแล้วคือที่เรามา
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะนึกไม่ออกว่าตรงไหนคือเป็นวิวของภูเขาไฟฟูจิ นี่นะครับ ด้านหลังที่พูดอยู่เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นวิวของภูเขาไฟฟูจิ แต่ว่าวันนี้ที่เรามากันนะคือหมอกมันหนา มันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นภูเขานะครับ ก็ เอา out of control ครับ มันมันเป็นเรื่องของแบบพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ไม่เสียใจครับ เธอบอกว่าอะไรนะครับ ไหนดอกหญ้า อุ้ย เพื่อนๆเห็นยัง เพื่อนๆเห็นกันหรือยัง อ้าวแม่เขาไม่ให้ไป
ใช่
เชียงใหม่บ้านเราก็มีนะครับ <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องมา <laughs> ที่ญี่ปุ่นก็ได้ครับ
คือ
<laughs>
คือมาแล้วมันไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิอ่ะ มันเซ็งอ่ะ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆไม่ต้องมาถึง เอ่อที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ คาวาฟูจิโกะครับ อืม ไปแล้วนะสำหรับที่นี่ครับ ไว้เจอกันใหม่ที่ที่ที่ไหนดี
ไม่รู้
<laughs> ร้านอาหารมื้อถัดไปแค่นี้ครับ เรายังไม่ได้ไปไหนกันนะครับ เราก็ยังคงอยู่กันที่เนี่ยฮะคาวา ฟูจิโกะนะครับ เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้ากันนะครับ ตื่นเต้นนิดนึง เอ่อต่อจากตะกี้นี้นะครับ ที่เราขึ้นเอ่อบอกว่าจะมาขึ้นกระเช้านะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เอ่อแต่ว่าด้วยทำเลของเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นวิวแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ วิวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็คือจากกระเช้านะครับ แล้วก็พยายามแบบช้อนลงไปนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่คาวาฟูจิโกะครับ หลังจากนั้นก็คือเราก็จะ นั่งรถกลับกันแล้วครับ ไปหาอะไรกินมื้อเย็นของเราวันนี้เป็นโมโม่นะครับ โมโม่โมโม่ชาบูครับที่เขาขายกันอยู่ที่ไอคอนสยามมีหลายสาขาในประเทศไทยเราอะครับ แต่ว่าอันนี้เรากำลังจะไปกินที่สาขาต้นตำรับเลย สวยปะ สวยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตามคุณอัธรชัยขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ อะไรละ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  รูปคู่หน่อย ตอนมีรูปคู่หน่อยละอะไรวะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเอาภูเขาไฟ
นี่มาอยู่นี่
ไฟภูเขาไฟฟูจิอะอยู่ข้างหลังแล้ว <coughs> แต่ตอนนี้คือ มีแต่ เมฆเพราะว่าวันนี้
อืมหมอกหนา
ฝนมันเพิ่งตก เออฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืนเสียใจมากเลย
คุ้มค่าไหมครับเพื่อนๆสำหรับการนั่งกระเช้ามานะครับ เป็นยังไงบ้างเฮ้ย ไปก่อนนะครับสำหรับด้านบนก็แค่นี้บ๊ายบายแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานีชินจูกุแล้วนะครับก็คือนั่งรถไฟมาลงนะครับเรามาสถานีชินจูกุกันนะครับคือเราอยากมากินโมโม่ครับที่บ้านเราก็มีครับกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นสาขาแบบต้นตำรับเลยครับ อืม ที่เนี่ยคนคนแบบคนเป็นล้านอ่ะเพื่อนๆคือคนแบบคนเยอะมากอะครับ ลมพัดก็จะหัวฟูนิดนึงนะ เรากำลังหาทางนะครับไปทาน เอ่อโมโม่อยู่นะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าร้านมันอยู่ตรงไหนนะครับ Google Map ในมือถือก็พาหลงนิดนึงนะครับ อืม ที่เนี่ยมันเป็นย่านเหมือนแบบของคนเมืองอ่ะมันก็แบบมีคนไปทำงานมีวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อนข้างหน้าตาดีเลยครับ ดีแบบดีเลยครับ มื้อสุดท้ายและกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นมื้อที่สองนะเฮ้ยข้างหน้าตื่นตาตื่นใจมากอยากช้อปปิ้งมากเดี๋ยวให้ดูได้ปะ เอ้ย ก็ขายเยอะอยู่นะครับ อ่ะหนูบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเดินไปไหนครับ หาไปกินโมโม่เหรอ
ใช่ หนาว คือลมมันลมมันแรง
เดินไปกินโมโม่เดินไปกินโมโม่ เสียดายไม่ได้เอาน้ำจิ้มที่บ้านมาเนาะ <laughs> อยู่ที่ตึกนี้ใช่ไหม นี่นะครับอยู่ด้านบนนะครับ เห็นโลโก้ไหมครับโมโม โอเค ที่เนี่ย all you can eat นะครับ
ชาบู
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับก็ สามพันแปดร้อย เยนครับ สามพันแปดร้อย เยนคิดเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่ครับรวมรวมไอ้นี่แล้วเป็น สี่หนึ่งแปดศูนย์
แปดร้อยสี่สิบห้าบาทร้อยห้าสิบ
ครับ ก็แพงกว่าที่บ้านเรานะครับ อ่าทุกคนเราเจอแล้วครับอยู่ชั้นสี่นะครับ
มา
เมื่อกี้นี้นะครับไปโมโม่มานะครับเขาบอกว่าจะต้องจองอย่างเดียวเท่านั้นครับทำให้เราไม่ได้กินนะครับเราเลยต้องหาร้านใหม่นะครับก็เลยมาลงเอยกันที่เอ่ออ่านว่าอะไรครับนาเบโซะเหรออ่ะให้ดูก่อนครับ
นาบิโซนาบิโซ
อ่าใช่นะครับก็จะเป็น feel เดียวกับของโมโม่เลยนะครับก็คือราคาเท่ากันด้วยนะครับก็เน็ตแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่หนึ่งแปดศูนย์ เยนนะครับ สี่หนึ่งแปดศูนย์ เยนอ่ะเดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับอันนู้นเป็นเนื้อนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหมูนะครับเราด้านล่างก็มีเบคอนด้วยครับถาดหนึ่งครับ ก็ตอนนี้รอเตาร้อนนะครับ ก็คนเต็มร้านเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมารู้กันอีกทีนึงว่าที่นี่อร่อยหรือเปล่านะครับ อร่อยมากจริงๆครับ มันจะให้ feeling เหมือนกับเอ่อเอ่อคาเทอิชาบูบ้านเราอะครับที่ ไอ ซี เอส ไอคอนสยามอะครับ feeling แบบเดียวกันเลยอะครับ เพียงแต่ว่าที่เนี่ยครับนาเบโซะครับเขาไม่ได้มีน้ำตาลไอซิ่งอะครับเหมือนกับที่ของบ้านเรามีอะครับอืมแต่ว่าเอ่อที่เนี่ยมันจะมีแบบเมนูบาร์ด้วยนะคือแบบไม่ได้ไม่ได้พาไปดูแต่คือแบบรสชาติคือแบบดีมากอะอร่อยเลยครับให้ผ่านเลยอ่ะเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอเนาะอร่อยเนาะเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จนะครับ จะพาไปดูเมนูบาร์ด้านนู้นนะครับ แล้วเขามีของหวานอีกด้วยนะครับ คือดีเลยครับที่นี่ครับนี่ที่บอกไว้นะครับว่ามันจะมีโซนเหมือนกับแบบว่าเอ่อลูกชิ้นเอยใดๆครับเอาไว้ต้มกับซุปอะครับ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนแบบว่าน้ำจิ้มนะครับ เครื่องเคียงต่างๆอ่าขออีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นโซนบริเวณผักต่างๆนะครับ ก็คือมีให้เลือกเยอะมากนะครับหลากหลายมากนะครับทุกคน โซนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชาแล้วก็กาแฟต่างๆนะครับ ตู้กดน้ำที่นี่คือทันสมัยมากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราเอากาเราเอาเราเอาแก้วน้ำนะครับ ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คือเอาวางไว้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ อันนี้คือล้นนะครับ <laughs> อ่าแล้วสุดท้ายนะครับ ก็คือจะมีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เป็นบริเวณแบบพวกไอศกรีมสำหรับโดยรวมร้านนี้คือให้ผ่านเลยครับ อร่อยมากครับทุกคนกินไม่เหลือเลยครับ แต่ว่าที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราอะตอนที่นั่งกินใช่ปะเราก็สามารถมองแบบเออออกไปแบบวิวด้านนอกได้อย่างนี้นะครับ ก็สวยดีครับ เดี๋ยวรอของหวานมาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคือประทับใจมากนะครับที่นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะไม่มีของหวานได้ยังไงถูกไหมครับ อันนี้คือเดาว่าน่าจะเป็นนมหรือไม่ก็มะพร้าวนะครับ ดูจาก texture แล้วนะครับ สรุปผิดคาดนะครับ ไม่ใช่ทั้งมะนาว ไม่ใช่ทั้งนมนะครับ แต่มันคือมะนาว
ยูสุ
อืม
รู้ว่าเธอชอบลิ้นก็เลยสั่งมาให้ใช่ไหม
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินยูสุเหรอ
มาที่เนี่ยครับ เจอคนไทยประมาณ สามล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามคนไม่เกินจริงครับ
มาเป็นหนึ่งในนั้น
คนไทยเยอะมากนะครับที่นี่ครับ อ่ะวันนี้ปิดคลิปไปก่อนเท่านี้นะครับ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยเหมือนเดิมนะครับ จบคลิปวันที่สองแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย
สิบเจ็ด องศานะครับ ก็คือกำลังดีมากนะครับ